Arena let's <laughs> Prepare to engage. Hang on. I'm on my way. แล้วไปเป็นป่าแล้วสักินยีราเป็นไงบางเนี่ย้โหหลบได้ด้วยวันนี้อย่างเทพเลย เกมนี้น่าสวยจริงนะเสียจริงสวยจริง ขาเขาอยู่บนนะตอนนี้เป็นไงเพื่อระวังเด้วก็ขาเขาเราจะฟ้อมเลยเดยวป่าเขาจะโผลก่กลาง เมื่อกี้เราสอดอังกฤษพาไปนิดนึงเขายังจะโดนอีกยำใจเลยยังจะโดนอีกตายไหมตายไหมไม่ตายเมื่อกีเ้เสียดายถ้ามีอังกฤษนี่ตายฟู่แล้วนะ Family first. An ally has been defeated. Sometimes a fight beats an argument. On, I'm on my way. An ally has this? been defeated.

แล้วความไปกอนสาริตาตาเยอะสัะตา่างฝ่าเขาสอบค่าตาตาคนจตเอยงนะตางประความไปกัน,กน หัวแตก <laughs> หัวแตก่ะค่ลราทาทำป้องต่อเลยรูว่าเขาไม่กาเข้าอยู่แล้ว เราออกมาก่อนนะเราไม่มีเลือดเรถอยเลยนะอยู่นานไม่ได้อยู่นานไม่ได้เวลารอซ่อน sometimes a fight beats an argument sometimes life is difficult Keep an eye on the tower. Pay attention to Dragon Lane. Family. <coughs> an ally has been defeated. Charge! Hang on! It's I'm only waiting. Yes. T right. strike. An ally has been defeated. เราเราดักดวงตัวนี้นะเดี๋ยวกระโดดเขาจะผ่านมาแน่นอนพลาน่าขาเขามีแล้วิคิวพลาดมากเลย ต้องระวังคนนี้แหละตังเขานำเราแต่เราทำเกียนได้ดีกว่ามันเริ่มมันแค่นี้เลยเราไม่ต้องหวังฝานะเราไปแก๊งเพื่อนได้นะ ไปไหนล้วเรไดดว่ได้ชะตาป่าเรอไม่ได้ชตาป่าไม่ได้ชตาใครเลยแังไงก็ค้มอ,อยู่นี่เราต้องสามต่อ Sometimes a fight to an argument. Ultimate has been defeated. I must carry on my ancestors' legacy. Something the what เราควรออกอันนั้นนะไออะไรอ่ะเปยอบลองกินนุชอ่ะมันจะใช้กับตัวผีได้ดีกว่าบล็อกเฟสสเปียร์นะแต่ทางนี้อยากได้ดามเมจดมากกว่าเรื่องดามีของบล็อกเฟสสเปียร์จะเยอะกว่าแต่ถ้าเป็นสเปียร์ลังกินนุชจะเข้ากับพาสซีฟของผีได้เยอะกว่า เอาตีเราจะตีเลย่ะถามมาเมื่อกี้ทำไมเข้าไปยื้อฟส์จะให้เขาเอาป้อมเข้ามือแต่ว่ามันไม่ได้ไงมันไม่มีตมัวรัเมฟซีป้อม เดี๋ยวเราลอบูเรา <is S 2> เกิดเราไปเล่นนะผ <Ret reat! S 1> ีเป็นตัวที่ต้องใช้บูนะเพราะว่าถ้าไม่ใช้อารตีผีจะนานมากเลย um. อ่าได้ปอมแล้วโอเคยแล้วได้จะเปิดเลยเหรอเปิดเลยก็ได้นะ เราออกดกาบแรงเลยทักกินงข้อหนกของกันด้วยนะขีอ่ะจะได้เฉยๆหน่อยแต่ออกตามอยู่เลยก็ดีแรงมันจะแรงมากๆด้วยแต่ว่าดีอยู่ หรือว่ามีออกหมัดดีกว่าออ,ออกดา่ดาไหมอ่ะตามๆดตามแล้วอ,อ่ะเฮ้ยโจ๊กยัยงเอาอ่ะโจ๊กคิวขาดได้อ่ะ

เราไม่ควเข้าไปนะตอนนี้เราขาดเข้ามีอสุจอยู่เราตีกองก่อขาต้นถ่ายเลยขังต้นถ่ายเลย อันนี้ไม่มีใครเอาตาเรื่องจริงเหรออ๋อม,มีมีแล้วออไไมม่่ัันน ตายไ,ไม่ไปทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรภา <a> จริงเราคนไปดันบน s <S คนหน <an ornament. S 1> <ะ>ึ่งนะนี่ใครไม่อากน้ำอ่ะเปรี้ยวอะ่ะ <laughs> โอ้ยจุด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 โอ้ยต่อยแ่นจัง ไม,ไ,ไม่ต้องไล่ก่อนนะโอ้หามกล้องกีเนโอเค ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีปต่อไปด้วยนะ